จับตาไปที่เรื่องของยุบสภาก่อนก่อนที่จะไปเรื่องของการโหวตนายกก่อนนะคะแต่หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของการเลือกสนับสนุนภูมิใจไทยโดยพรรคประชาชนเนี่ยนะคะก็คือการเดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในมุมมองหนึ่งเครือข่ายภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนเรื่องรัฐธรรมนูญค่ะกำลังรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะทำได้จริงตาม
ครับ
เอ็ม โอ เอ ของทั้งสองพรรคนะคะทำให้วันนี้ภาคประชาชนในนามกลุ่ม Conforall เข้ายื่นหนังสือต่อพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนมีตัวแทนมารับค่ะอยากจะขอความชัดเจนเรื่องโรดแมปในการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะลองชมบรรยากาศที่สภากันหน่อยนะคะคุณณัฐปกรณ์นามเมืองค่ะตัวแทนกลุ่ม Conforall ก็แสดงความกังวลต่อมติดังกล่าวระบุว่าเป็นการตีเช็คเปล่าเพราะเงื่อนไขที่วางไว้เป็นเพียงคำสัญญาไม่สามารถบังคับใช้ได้ในอนาคตค่ะพร้อมเสนอว่าพรรคประชาชนควรรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะมีในวันที่ สิบ กันยายนนี้เกี่ยวกับจำนวนครั้งของการทำประชามติก่อนจะไปตกลงกับพรรคภูมิใจไทยว่าจะโหวตนายกรัฐมนตรีให้สำหรับเงื่อนไข ห้า ข้อระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยที่มีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับการเดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญอยู่ในข้อ สอง กับข้อ สาม ค่ะ ข้อ สอง ระบุว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นต้องทำประชามติ คณะรัฐมนตรีใหม่ต้องเร่งดำเนินการจัดทำประชามติเพื่อเปิดทางสู่การตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากการเลือกตั้งภายในกรอบเวลาที่ไม่เกินวันเลือกตั้งทั่วไปส่วนข้อ สาม ใน เอ็ม โอ เอ ระบุว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่จำเป็นต้องทำประชามติก่อนแก้รัฐธรรมนูญคณะรัฐมนตรีพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยต้องร่วมกันผลักดันร่างแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรจากการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นภายในวาระของสภาชุดนี้ค่ะ
ส่วนตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยซึ่งออกมารับข้อเสนอนี้นะครับก็ยืนยันตรงกันแหละครับว่าพร้อมที่จะยอมรับเงื่อนไขแล้วก็เดินหน้าสู่กระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะ
ก็ ค่ะวันนี้ก็ถือว่ามีตัวแทนจากทั้งสามพรรคนะคะมารับหนังสือจากภาคประชาชนคงต้องจับตากันละค่ะวันนี้จริงๆคำถามถูกยิงไปที่ตัวแทนทุกพรรคการเมืองเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของพรรคประชาชนวันนี้ตัวแทนที่มารับหนังสือถูกจับตาเป็นพิเศษค่ะว่าเอ๊ะจะเป็นใครมาสรุปเป็นทนายแจมคุณศศินันท์มานะคะแล้วก็พร้อมด้วยสสจากพรรคประชาชนอีกหนึ่งท่านคุณสหัสวัตรคุมพงศ์ค่ะซึ่งก็มีนักข่าวถามด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ย ในโต๊ะเจรจามันมีความชัดเจนไหม
อืม
เรื่องไทม์ไลน์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยทนายแจมสสศศินันท์ก็บอกว่าโหตอบไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในวงเจรจาโหมันมันเป็น
อืม
exclusive จริงๆอะเรื่องนี้
อ่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะต้องจับตาดูก่อนว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีกับเรื่องของการยุบสภาไหนเกิดก่อนกัน
อ๋อ ลุ้นมาก
นะครับเดี๋ยวติดตามต่อในทุกช่วงข่าวของไทย
อืม
พี บี เอส โดยเฉพาะข่าวค่ำมิติใหม่นะครับช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ